นี่ค่ะ ทุกคนวันนี้นี่ค่ะ ชะอมไข่นะคะ น้ำพริกกะปิ กับ ชะอมไข่นะคะนี่ ทอดไข่ใส่ชะอมค่ะทุกคนนี่เห็นไหม หน้าตาน่ากินไหมคะนี่เหลืองอร่ามงามตาเลยนะคะ นี่ก็คือชะอมไข่ค่ะ นี่ก็คือน้ำพริกกะปิของเรานะคะ วันนี้เราก็กิน น้ำพริกกะปิกับทอดไข่ใส่ชะอมนะคะ ทุกคนนี่ เห็นไหมคะหน้าตาน่ากินไหม น้ำพริกกะปิค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็มีปลานิลตัวเล็กๆมาทอดนะคะนี่ค่ะ เอามาจากสระของเราเองนะคะ ตัวก็ขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้มีกับข้าวหลายอย่างเลยค่ะ มีปลาทอด หมูทอด ไข่ เจียวชะอม ชะอมไข่เจียว นะคะ น้ำพริกกะปิค่ะ นี่ก็เป็นหมูทอดนะคะ หมูทอดน้ำปลานะคะนี่ เราหมักแค่น้ำปลาแล้วเราก็มาทอดกันนะคะ อันนี้ก็เป็น ชะอมไข่นะคะ นี่น้ำพริกกะปิอันเลิศรสนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็น ผักของเราก็จะมีถั่วฝักยาวแล้วก็ มะเขือเปราะค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาเมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆมาฝาก ทุกคนนะคะ นี่ไข่เจียว ชะอม ไข่นะคะ น้ำพริกกะปิหมูทอดปลาทอดแล้วก็ ผักเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน